วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูพร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วงนะครับ พร้อมกับท่านนายอำเภอโนนสังนะครับ วันนี้เราได้มามอบบ้านนะครับให้กับนายจาตุรงค์อุปถัมภ์นะครับ ซึ่งอยู่บ้านวังมนนะครับของอำเภอโนนสังของเรา ซึ่งเป็นผู้พิการนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ สำหรับช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับ ในแต่ละปีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เราได้อุดหนุนเงินร่วมกับทางสำนักงานสปสช หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ในการที่จะสร้างบ้านให้กับ ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ รวมทั้งปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับมอบกายอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงวีลแชร์นะครับไม้เท้ารถโยกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องแพมเพิร์สนะครับก็รับมอบที่รพสต เพราะฉะนั้นหากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูของเรานะครับ พบผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับการดูแล ก็แจ้งมาที่รพสต หรือแจ้งที่องค์การบริหาร ส่วนท้องถิ่น และก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เราจะส่งกองสาธารณสุขออกมาดูแล และก็นำเข้าที่ประชุมเพื่อจะได้ช่วยเหลือต่อไปครับ
น้อยๆก็จะทำให้ ผู้ที่ได้รับการดูแลตรงนี้นะครับก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางอบจ.ก็ปีที่แล้วก็น่าจะเกือบยี่สิบหลัง